คลิปนี้ช่อง Kunpingkolao ขอเสนอ นักศึกษาแพทย์ชั้นปี สอง ไปลงชุมชนที่เกาะหมาก เขาไปทำอะไรกันบ้างนะ แต่จากตัวอย่างก็สนุกแล้วสิ อย่ารอช้ารับชมกันได้เลย ฮ่ายินดีต้อนรับสู่ช่อง Kunpingkolao ค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยทุกคน ตอนนี้เราจบปีสองแล้วนะ ก็วันนี้ก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวที่เคยไปลงชุมชนตอนปีสองให้ฟังเนาะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมเอ่ย พร้อมกันแล้วไปฟังกันเลย เปิดคลิปมาด้วยป๊อปปี้กับเดอะแก๊งนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอขึ้นรถที่หน้าหอประวัติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ โอเค ขึ้นมาบนรถแล้วทุกคน สะดุดตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นเลย เราก็ไปนั่งหลังพี่แก้มเนาะ และก็คนที่จะนั่งข้างเราก็คือบอสตันนั่นเองค่ะ โอ้โห แกล้งกันตั้งแต่ขึ้นรถเลยนะคนเราเนี่ย อ้าว และนี่ก็คือบรรยากาศบนรถนะคะ เพื่อนๆยังไม่ขึ้นมาทีมีแต่พวกเราบนรถ
โอ้โหหัวโอ้
อ้าว จะแพนกล้องไปให้ดูรอบๆนะคะ เพื่อนๆกำลังทยอยกันขึ้นรถเนาะ ว่าจะถ่ายคอนเทนต์กันซะหน่อย มีคนแกล้งอีกแล้วทุกคน โอเคค่ะ อย่ารอช้า ออกเดินทางกันเลย จุดรถออกของพวกเรานะคะ ก็คือหอประวัติมอ อย่างที่กล่าวไปเนาะ เราก็กำลังจะเดินทางไปเกาะหมาก อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุงค่ะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศ ซึ่งเกาะหมากเนี่ยมันเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอปากพยูน เราต้องไปที่อำเภอปากพยูนก่อน แล้วเราจะข้ามสะพานเพื่อข้ามไปยังเกาะหมากค่ะ และนี่ก็คือภาพสะพานนะคะ โห วิวสวยมากเลยทุกคนโดยการลงชุมชนครั้งนี้นะคะ เราก็จะพักที่ช่องฟืนรีสอร์ทนั่นเองค่ะ โดยพักทั้งหมด เจ็ดวัน หกคืนค่ะ มาถึงแล้วทุกคน เพื่อนๆก็กำลังลากกระเป๋าเข้าที่พักกันเนาะ พอเราเก็บของที่ที่พักเสร็จเราก็ไปเดินสำรวจกัน บรรยากาศดีมาก เราถ่ายวิวมาฝากทุกคนด้วยอยู่ท้ายคลิปนะ นี่นะคะอยู่กับซินเจียแล้วก็บอตันนะคะ ที่รีสอร์ทช่องฟืนค่ะ ต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าพื้นมันมีรู อุ้ยเม พูดไม่ทันไรก็สะดุดเลยนะคะ คนเราเนี่ย หลังจากนั้นก็ทานข้าวเที่ยงต่อด้วยนั่งรถตู้ไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะหมากหรือรพสต ซึ่งเป็นจุดนัดพบเพื่อทำความรู้จักกับชุมชน คนในชุมชนและทราบความต้องการของชุมชน เพื่อที่เราจะได้ศึกษากลุ่มเป้าหมายในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และนี่ก็คือที่เราทานข้าวแล้วก็ที่ทำงานของเรานะคะ ก็ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังวางแผนในการเก็บข้อมูลนะคะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือน้องป หนึ่ง ถึงป หก โรงเรียนบ้านเกาะเสือนั่นเองค่ะ ว้าว มาถึงแล้วโรงเรียนบ้านเกาะเสือ ซึ่งพวกเราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่ทั้งวันที่สองและวันที่สามเลยในการเก็บข้อมูลสุขภาพของน้องๆป หนึ่ง ถึงป หก เพื่อจะได้ศึกษาปัญหาสุขภาพเนาะ นอกจากนี้เราก็จะมีการเล่นกับน้องๆ จะบอกว่าเพลงทรงอย่างแบดและคิดในหมู่วัยรุ่นฟันน้ำนมมาก น้องๆโคตรน่ารักเลย ให้ภาพเป็นตัวอธิบายก็ได้ นอกจากนี้นะ โรงเรียนก็มีเจ้าชูก้า แล้วก็มีการเลี้ยงไก่ด้วย วันที่สามตอนบ่าย นอกจากที่เราจะเก็บข้อมูลจากน้องๆ เราก็จะไปสำรวจที่บ้านน้องๆ แล้วก็ถามพ่อแม่น้องๆด้วย เพื่อที่เราจะได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนและรอบด้าน โดยพี่ๆอสมจะเป็นคนพาเราไปนั่นเอง เข้าสู่วันที่สี่แวว เป็นวันที่ให้วิเคราะห์ข้อมูลที่เก็บมาได้ ส่วนเราเป็นตัวแทนกลุ่มมาเก็บข้อมูลเพิ่มเติมจากชุมชน
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างการลงชุมชนนะคะ
ก็เหมือนกับว่าแถวนี้เขาก็จะ มีประมงแต่ว่าเขาเน้นสวนยางเป็นหลัก
ใช่เป็นประมงเป็นอาชีพเสริม
ใช่ โอ้ตะไคร้เขาก็ปลูกเยอะเหมือนกันนะตามทาง
ใช่น่าจะแบบปลูกปลูกเอาไว้แล้วก็พอจะใช้ก็มากิน
แล้วก็มีไก่เขาเลี้ยงไก่ด้วยนะน่ารักมาก
กลับกล้องได้ไหม กลับกล้องได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้อยู่ในไอจีนะคะ อันนะคะ นี่คือน้องไก่
นอกจากนี้นะคะก็แอบซื้อขนมที่น้องๆในชุมชนชอบทานมาด้วย
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็อยู่กับคีอานะคะณดา แล้วก็ยูจีนค่ะ วันนี้พวกเรามาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาลงชุมชนกันนะคะ แบบสำรวจเออความเป็นอยู่ของคนในชุมชนกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ กะ เลี้ยงกุ้งพวกเรานะคะ
ค่ะ แต่ว่าเราไม่สามารถบอกเพื่อนได้ก่อนนะคะตอนนี้ เพราะว่าเพื่อนถ่ายรูปส่งส่งรูปส้มตำมาให้เราดูเพื่อที่จะมองว่า
ส้มต
เออ อาจารย์ตำส้มตำมานะคะ เพื่อที่จะบัฟเราว่า เอ้ย คนที่ยังไม่กลับมาก็ อืม ก็อดกินไป หารู้ไหม เรากุ้งนึ่ง
ำเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
คอยดูกันครับ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอกาค่ะน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะเดี๋ยว่
ใช
รอดูตอนต่อไปค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็คือโฉมหน้ากุ้งนะคะ ที่กะทำให้เรากินค่ะ
นี่น้ำจิ้มนะคะรสแซ่บเวอ
อุ้ยน่าจะแซ่บอ่ะ
โอ้
ร์
ลงมือเลยไหม
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ๋องั้น
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอถ่ายรูปส่งให้เพื่อนก่อนแล้วกันนะ
อร่อยมากอร่อยมาก
ว้าว จิ้มน้ำจิ้มโชว์หน่อยสิคะ
ดูแล้วอุ้ย
เอาละอุ้ย
อุ้ย
เอาละอุ้ย
<laughs> จริงเหรอ
อันนี้เป็นมัน จิ้มมันเลยนะคะ
โอ้
จะประมาณนี้นะคะ
เอออร่อย
ก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
ว้าว
มาก
กินเข้าไปเลยค่ะ
ว้าว
ตึงๆอ่ะ
ชอบ
วัยรุ่นคอมเมดค่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก
ชอบ react เพื่อนอะ
อร่อยมาก
เอามาเป็นวัยรุ่นคอมเมดอยู่แล้วครับ
จริงครับ จริงครับ
สนุกค่ะวันนี้สนุกมาก ไปลงหาง
จริง
มะใจดีมาก
ใช
จริงค่ะ
่
มะใจดีมากคุยแบบ คุยเพลินมากแบบคุยเหมือนแบบ
อุ้ยจริงใจดีใจดีมากใจดีมาก
คุยเมาเมาเป็นชั่วโมงเลย
จริง
แบบอืม
ชอบชอบ
แบบดูแบบคุยเพลินอะไม่คิดเลยว่ามันจะผ่านไปชั่วโมงนึงแล้ว
อืมอืม
จริง
อืม
อืม
เมาแซ่บ
เมาแซบเมา
เมาแซ่บ
อืม
แซบแซบเลย
แล้วเหมือนกับพอเราเดินทำแผนที่ชุมชนอ่ะเขาก็แบบกลัวเราเหนื่อยด้วยเราบอกว่าไม่เป็นไรเราเดินไปเองได้
ใช่
อืม
เขาต้อนรับดีมาก
เออ ใช่น่ารักมากเลยค่ะทุกคน
อืมขาใหญ่แม่
ใช่แม่
จะบอกว่าเดินผ่านบ้านไหน เรียกทุกบ้านเลย
จริงจริงจริง
เออใช่ใช่
จริงจริง
เรียกทุกบ้านเลย
ใช่ใช่
เขาเอ็นดูเรามากเลยอ่ะ
จริง
เหมือนเราแบบว่าได้รับความรักเยอะนะพอเรามาที่นี่อ่ะอบอุ่นแบบอบอุ่นเลยอ่ะ
อืม จริงรู้สึกอบอุ่นอ่ะเป็นที่ที่ดีที่หนึ่งเลยอ่ะ
เข้าใจ
อืม
ดีมากๆดีมากๆ
แล้วว่าทำไมเข้าใจว่าทำไมอาจารย์ถึงพามาบ่อยขนาดนี้
ใช
ใช่ใช่
อืม
่
ใช่ใช่
บรรยากาศดีทุกอย่างดีไปหมด
ใช่ค่ะ
น้องเป็นหนึ่งนะคะถ้ามุนอยากจะมาคอมเมนต์ เกาะหมากค่ะ
มาเลย มาเลย
เกาะหมาก
มีกุ้ง มีกุ้ง
ถ้ากุ้งถูกจะกินนะคะ
ที่อื่นไม่มีกุ้งนะคะ
เยอะมากอืม
เรามาอีทกันต่อเลยไหมคะ
โอเคค่ะอย่าไปเจี๊ยต่อนะคะบ๊ายบาย
เจี๊ยะเดี๋ยวไปเจี๊ยะ
คนไทยเจี๊ยมีน
อุ้ย นี่นะคะสนุกสนานกันบ้างเลยค่ะ
เออ สนุกเลย มะ
แออัดแออัด
จริง ๆ มะมะบ้านมะสนุกมาก แต่พอเรามานี้วุ่นวายเลย
ก่อนกลับนะคะก็ขอมะถ่ายรูปมะน่ารักมากเลยทุกคน เมื่อกลับมาเราก็ช่วยเพื่อนทำงานต่อ วันรุ่งขึ้นเราก็อยู่รีสอร์ททั้งวันเลยเพื่อเตรียมข้อมูล present ปัญหาให้กับชุมชนหรือที่เรียกว่าคืนข้อมูลให้กับชุมชนในวันรุ่งขึ้นนั่นเอง วันที่หกแล้วค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่รพสตนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะที่ได้ present ปัญหาให้ชุมชนได้ฟัง พอ present เสร็จแล้วนะคะ ก็ว่างแล้วค่ะ ก็ตอนอยู่รีสอร์ทนะคะ ก็เห็นคุณลุงจะไปหาปลาพอดี แล้วก็ขอติดเรือคุณลุงไปชมบรรยากาศสวยๆด้วยเลยค่ะ
เอ โอ้ยสวยมาก อ๋อ อุ้ยสวยมาก จริงสวยมาก แต่ไม่ได้นะ
พอตอนเย็นเราก็เล่นน้ำกันค่ะ แล้วก็เราก็ได้พายเรือด้วยแต่ว่าไม่ได้มีคลิปเนาะก็เอาคลิปที่ถ่ายเพื่อนมาแทน แล้วก็ตอนกลางคืนก็ร้องคาราโอเกะกันค่ะ แล้วก็วันที่เจ็ดวันรุ่งขึ้นก็เดินทางกลับมอค่ะ การได้มาเกาะหมากคือความทรงจำที่ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณชุมชนเกาะหมากมากนะคะ ที่ได้มอบความรักความอบอุ่นได้อย่างมากมายขนาดนี้ และที่สำคัญขอบคุณอาจารย์ที่พาพวกเรามาที่นี่ เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งเดือนพฤษภา แล้วพบกันใหม่นะคะ ชุมชนเกาะหมาก ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปลงชุมชน